ครับแก๊งสามกอเรากำลังจะไปโรงเรียนนะแต่ว่าเราจะมาภารกิจมาช่วยปลาก่อน เราเห็นปลา ตรงเนี้ยใกล้บ้านเราอ่ะแล้วน้ำมันแห้งหมดเลย
นั่นคือบ้านเรา
ใช่ใช่แล้วน้ำมันแห้งหมด เราต้อง ลงมาช่วยภารกิจ
ลงไปนี่ได้ไหม
ช่วยปลาเจอปะ
ลงไปนี่ได้ไหม
ฮะ
ลงไปนี่ได้ไหม
เดี๋ยวพ่อเหยียบก่อน เฮ้ยเหยียบได้ ตรงเนี้ยได้
นิ่ง
ตรงเนี้ยได้ มาตรงเนี้ย
นิ่ง
นี่
พ่อไปช่วยมัน
อ่ะถือดูตรงนี้แล้วกันนะพ่อหยิบปลาให้
เปิดเลยนะ
เก็บ อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
มีน้ำอยู่นิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปเติมนี่นะครับปลา คือมันแห้งหมดอะถ้าเราไม่ช่วยวันนี้มันต้องตายอะ เปิดฝาแล้วมาตั้งตรงนี้ลูก เอาพี่เก็บถ่ายให้พ่อ เอาก็ถ่ายให้พ่อ ถ่ายพ่อหน่อยนิ่งๆนะ แล้วก็พูด
อันนี้พ่อกำลังจะไปเอาปลานะคะ
โอ้ยนี่ตายแล้วปะเนี่ย ไม่รู้ตายไม่ตาย โอ้ยตัวนี้ยังดิ้นอยู่เลย
เฮ้ย
นี่ดูดิ
เฮ้ยยังดิ้นอยู่เลย น่าจะยังไม่ตาย โอ้ ไปอยู่ในน้ำไม่มีตัวไหนกระดิกเลย โอ้ กระดิกแล้ว
ตัวนี้ด้วย
โอ้
เฮ้ยอีกตัว
โอ้โห มีแต่คนทั้งนั้น
ตรงนู้นนะ พ่อจะไปตรงนู้น
เดิน มาดูสิ อะไรอ่ะพ่อหาอะไรอ่ะอ๋อ
ปลา
ปลาเหมือนเดิม
ก็มันยังอยู่ตรงนี้ไงเนี่ย
โหมีแต่คน
มันมีแต่โคลนปลาเสือโคลน
ไม่เห็นปลาสักตัวเลย
ฮะ
น้ำดำมาก
นี่
โอ้
ครับ ไปเราได้แล้ว นะเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยหาเวลานะ
ปิดเลยนะ บ๊ายบาย
ไป
เดี๋ยวอันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะก็ขอปิดคลิปกัน
ก่อนที่เราเอาไปปล่อยด้วย นี่เรามาแกะกันครับมันถึงตอนเย็นแล้ว อ่ะรถ
พ่อแก่แล้วนะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลย แกะนี้ แกะนี้ว่ามีกี่ตัว
จำไม่ได้
ดูนะครับจะมีตัวตายไหม เมื่อเช้าเนี่ยมันมี ฮะ เฮ้ยมันมีตายด้วยอ่ะ มีตายตัวนึง
เปียวปลาหมอมาจากไหน
มีตายด้วย
เออตายตัวหนึ่งเหม็นไปทั้งนั้นเลย เปียวปลาหมอมาจากไหน
พ่อที่ไปปลาตอนนั้นน่ะมาให้เลย
เหรอไปเขาช่วยตรงตอนไหนอะช่วยตรงไหนอะ
มันเทออกมา
ตอนที่มันช้าๆที่แม่บอกว่าทำไมตอนช้า
ไหนอยู่ไหนเปียวมาจากไหนนะ
ตรงหน้าบ้านเก๋
ไม่ต้องเอามาลงข้างล่างอ่ะมันเทมันจะได้มันกระเด็นเยอะ ไม่ต้องเอาตัวนี้มาข้างล่าง เอามาวางไว้ข้างล่างลูก เพราะว่าเวลาเทนะครับมันจะกระเด็น
ตายตัวหนึ่งแล้ว
จริงแล้วตัวนี้มันเป็นตัวเมื่อเช้าที่มันตายอ่ะ ตอนนี้เรามองไม่เห็นตัวมันเลยเนาะ
แต่เรามองเห็นตัวนึงตัวนึงมันตาย
ใช่ ไม่ตัวนี้มันตายอยู่แล้วเฮ้ย เฮ้ยมันกระโดดออกมา
พ่อหยิบมันใส่เลย หยิบมันใส่เลย
เดี๋ยว
พ่อเอาใส่แล้วใส่เถอะอย่ากระโดดออกมันฉลาดเกินไป
คือเราจะคัดมันไปปล่อยนะครับแต่เราอยากเห็นตัวมันก่อนอันนี้น้ำมันขุ่นไป
เมื่อกี้มันฉลาดเกินไป
เออ ใครจะเป็นคนจับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันใกล้ๆมันกระโดดออกมาเลยอ่ะ
ตัวนั้นอ่ะไม่ต้องจับให้ยาก
มันมีอะไรด้วย
มีไอ้ไส้เดือน
เป็นอะไรกันเนี่ยอะ
อยากกินไส้เดือน
สี่
โอ้ย เมื่อกี้มันแบบ
เท่าไหร่ละ5 ตัว
ลองร้องอีกสิเฮ้ยมันมีอยู่
เอ้ย
เยอะจังเลยอ่ะ
เออเห็นไหม6เฮ้ย
ไอ้ตัว
ตัวนี้7โอ้ยเก็บไปเก็บมา เอาไปเก็บมา
เก็บไม่ได้ตัวเก็บ
ตายแล้ว
เก็บพ่อเก็บให้หน่อย
โอ้ย อย่าออกมาดิ
แกออกมาสิมันฉลาดเกินไป
ใส่แล้วก็
อันนี้ตายมันตายตัวหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อเช้านี้ อยู่หน้าบ้านเราไงน้ำมันแห้ง เราจะเอามันไป เราจะไปปล่อย เฮ้ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย10ป่ะ
ไม่รู้มันจะบอกมาแล้วไหม
เอ๊ะลืมนับแล้วเมื่อกี้นี่7 8 9 9แล้วมั้ง10อ่ะ ในนี้หมดแล้วครับเหลือแต่ตายตัวเดียว เดี๋ยวนับก่อน1 2 3เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7
แป๊บนึง
เฮ้ย
โอ้
นับสิลูกมัน10ตัวป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัว10ตัว
แล้วก็
ตายตัวหนึ่ง ตัวนี้มันตายอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อเช้ามันแข็งแล้ว
มันมี11ตัว
นี่เรามาถึงคลองแล้วครับ เราจะหาที่ปล่อย เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้แล้วกัน
เปิดตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้ย
เอาออกเลย ว้าย ว้าย ไหนมันกระโดดไปไหนละ
ไปตรงนั้นแล้วมัน
เอ้ยเอาถ่ายพ่อหน่อยพ่อจะไปเอามันมา เดี๋ยวถ้ามันกระโดดไปตรงนู้นก็เพราะว่ากระโดดไปตรงนี้มันจะตายไง
ประมาณตรงนี้แหละค่ะทุกคน นี่เนี่ย
อยู่ไหนลูก
พ่อลองหาดูประมาณแบบแถวๆขวดอ่ะมันจะมีแบบพ่อลองหาดู
นี่เหรอ เจอแล้วเจอแล้วเจอ
ไหนโอ้ จับแล้วนะคะแล้วเราก็ อย่างนั้นแหละที่ทุกคนเห็น มันดิ้นไปแบบไม่รอ
อันนี้เดี๋ยวปล่อยไปเลย
ตึกเกิดขึ้นเลย
ตัวแรกปล่อยไปก่อนนะครับนู่นไป เอาเทปกล้องไหมพ่อลอง ป่ามา
หยิบคนละตัวเลยเหรอ
เอาหยิบแล้วโยนไปนู่นเลยนะ หยิบโยนไปเลย เอาหยิบโยนไปเลย หยิบโยนไปเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันร่วงลงไปน้ำ แต่เราไม่ต้องตามมันไปนะ โอ้โห เฮ้ย เอ้ยไป
เราโยนใส่ทั้งหมดเลยไหม
ไม่เราเททั้งหมดเลยดีกว่าเพราะว่านะโอเคไหม
มาเลยนะ
มาเราจะเทเลยครับเพราะว่า
บาย
1 2 3อาโชคดีบ๊ายบาย good luck นี่ครับ
เมื่อกี้มันหล่นใส่กระโปรงแล้วพอดีที่พูดทำแล้ว
ปล่อยไปแล้วนู่นครับแม่น้ำกว้างใหญ่มาก เป็นแม่น้ำอยู่ที่บางบ่อ อ่ะ หันหน้ามาครับสวัสดีครับภารกิจการช่วยชีวิตปลาหมอ10 ชีวิตวันนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับเราปล่อยลงแม่น้ำอันนี้แม่น้ำอะไรไม่รู้นะอยู่ที่บางบ่อ อยู่ตรงนะครับข้างโรงพยาบาลบางบ่อ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วปลาหมอ10 ตัวนะครับแต่อีกตัวหนึ่งมันตายตัวที่11นะเรามันตายตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ เหรอโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายขอบคุณครับ